สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว เอ้ย จะไม่ใช่ อธิบายผิด ครับ ขออภัยครับ วันนี้ก็จะมา เล่นเกม Free Fire นะครับผม ครับ ก็เพิ่งจะโหลดมาได้ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ เมื่อวานก็เล่นตายไปหลายรอบเลย วันนี้ก็จะ โซโล่กันหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอ ขอเคลียร์อุปกรณ์พวกนี้กันนิดนึงนะ ของค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวขอเลือกโหมดแป๊บนึงนะครับ เอาเป็นโหมดธรรมดาแล้วกัน แล้วก็เลือกทีมนะครับผมจะ เล่นทั้งหมดสี่คนนะครับ เพื่อความมันนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ใครที่เคยเล่นมันแล้วก็สามารถเข้ามาแอดเป็นเพื่อนกันได้นะครับผม อันนี้ก็เล่นกันเบาๆไปครับ ไม่อยากจะเล่นให้มันปวดหัวเยอะ เล่นเท่าที่เล่นไหวนะครับ จะไม่เครียด จะไม่ซีเรียสครับ ปกติก็ตายบ่อยอยู่แล้ว <laughs> อืม รอ รออย่างเดียว รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่หนใดแต่แต่แต่ เธอจะมา เธอจะมาเมื่อไร ไม่มีใครว่างเลย ถ้า อ้าว เราจะพูดอยู่ว่า ถ้าอีกสักแป๊บหนึ่งถ้าไม่มีคนเข้ามาเล่นด้วยก็ก็จะไปเล่นโหมดอื่นนะครับ จะไปเล่น สี่ เอฟ สี่ นะครับผม เมื่อกี้ก็จะพูดอย่างนี้แหละ แต่เข้าเกมแล้ว ไม่ทันได้ พูดตัดอะไรเลย
รู้อะไร เล่นเกมอยู่
อ่า
ฮัลโหลเล่นเกมอยู่
มีการเปิดไมค์ด้วยนะครับผม
ชื่อมันเปิดไมค์
อะอะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 แป๊บนึงครับท่านผู้ชม กดผิด กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับ โอ้ย ตายแล้ว ขอโทษทีครับ กดผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้ย ต้องมาเริ่มใหม่เลยแม่งเอ้ย ขออภัยครับเมื่อกี้ กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะปะโถเอ้ย <laughs> ขออภัยจริงๆครับ โซโล่กันเลยดีกว่า อ้าวโดดร่มแล้วเหรอ
เปรี้ยวโคตรเปรี้ยวกระเทียมดอง
ไปครับท่านผู้ชม
แต่แมวเลย พี่ผมจะ
ปึ๊บอุ้ยเพื่อนวิ่ง เพื่อนวิ่งไป
มาเร็ว
ไปตายนะผม
มาเร็ว
เนี่ย
ตอนนี้ผมไม่สนใจนะเพราะว่าเด็กมัน
ปีปีปี ปีตอนนี้ปีอยู่บ้านเอาบุญปีกลับบ้านปีก่อนเด้อ
ครับครับ
อืม
บ๊ายบาย
ครับ
เออ ถ้าปีถึงบ้านเล่นปืนมาดูนะ
อย่าไปสนใจเด็กครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราขอเก็บของเราก่อนครับ เราเก็บของของเราก่อน ตอนนี้ผมเล่นโหมดทั่วไปนะครับผม อ่าในปืนละ โอเค ตึ๊บตึ๊บโดดนิดนึง รู้สึกว่าด่านนี้จะมองง่ายกว่าด่านปกตินะ จะดูง่ายกว่าด่านปกติที่เคยเล่นมาก่อนนะครับผม ดูซิว่าจะเล่นได้นานขนาดไหนนะครับ อุ๊ยอุ๊ยกล่องพยาบาล กล่องพยาบาล โอเค เก็บหน่อย เก็บหน่อย อืม วิ่งก่อน ขออนุญาตเก็บของฟาร์มสักหน่อยนะครับ โอ้ยได้เหรียญ คืออะไรอ่ะ ป๊าบตัว วิ่งแล้วครับ ทำเวลาครับท่านผู้ชม คงจะไม่ตามเพื่อนนะ เอาตายแล้ว เพื่อนตายแล้ว ท่านผู้ชมครับ เพื่อนเราตายแล้ว มันออกไปก็หมดเลยอะท่านผู้ชม ไม่มีใครเล่นกับผมเลย เจอคนเจอคน แป๊บนึงนะครับ หนีก่อนหนีก่อน ปืนไม่ดีเลย ปืนไม่ดีเลยครับท่านผู้ชม เกาะเราก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ขอหนีก่อนนะครับ โอ้ยตาย ขอเอาใหม่นะครับ ขอเอาใหม่นะเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะเล่นกันไม่เป็นทีมเลยนะครับผม เพราะว่า ครับมันเล่นกันเองนะครับผม ส่วนมากจะเจอบ่อยครับ พวก เด็กเกรียนๆนะครับ แล้วก็อย่าไปสนใจเรา เล่นของเราเอาให้รอดพอครับ เมื่อกี้ก็ จังหวะเราโดนลุมครับ ป่าแม่ง <laughs> ขอโทษที่ครับที่ใช้คำหยาบขออภัยด้วยครับ ป่าไปเลยไม่ไม่แข็งเว้ย เพื่อนไม่แข็งอ่ะ เพื่อนไม่แข็งเราไม่โอเคเลยอ่ะ อุ้ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ดูสิตานี้จะรอดไหม ขออนุญาตนั่งนะ กีนอนเล่นมันถนัดเลย อ้าวตานี้ผมพาลงนะครับโอ้โห ผมเพิ่งเล่นหนังนี้ครั้งแรกนะครับผม ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของที่ไร่ที่นี่นะครับ ก็ ต้องใช้ดวงเดียวนะครับผม ดวงพาไป ไปเพื่อนๆ ไอหมายเลขสองกระจายตัวไปนะครับ ผมจะพาทุกคนไปที่นู่น หอคอย ไอ ไอกังหันนะครับโอ้ยสามตัวไม่เอาไม่เอา เลี้ยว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 มาตรงนี้ตรงนู้นก็สามตัวหืม ดักหน้าดักหลังครับ นี่ครับ พาลงผิดที่ครับ ผมไปทางนี้นะ ขออภัยจริงเมื่อกี้พาเพื่อนลงผิดที่ ไปเพื่อนนายรีบไปก่อนเดี๋ยวเราขอ ดูที่ไปที่ไร่แถวนี้ก่อนนะ โอ้ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ข้างนอกก็จุดพลุดังเหลือเกินไม่หลับไม่นอนกันเลย มีคนยิงกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปสมทบพวกนั้นนะครับ ไปตุยจากข้างหลังนะครับผม ดูสิมีใครอยู่ไหม ไหนยิงกันตรงไหน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตรงโขดหินนะครับ โอเคตายหนึ่งครับ เก็บได้แล้วครับฆ่าได้หนึ่งคนแล้วครับอุ้ยหนึ่งคน มันเลี้ยงไม่โดนว่า ต้องขอโทษนะครับลิงไม่ค่อยโดน สามตัวสามตัว โอ้ยเล็งยาก หนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมขออนุญาต รอสักนิดนึง โอ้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 โดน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  เจ็บเจ็บครับเจ็บ หมอบก่อนครับโอ้น็อกครับน็อก อืมเสียเลยครับเสียเลย อืม มาแล้วคืนชีพแล้วครับคืนชีพแล้วครับ อุ้ยเพื่อนกระจายตัวเอ้า หมายเลขสามโดนยิง หมายเลขสามที่คืนชีพให้ผมเมื่อกี้โดนยิงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ โอ้ยเบอร์สามเบอร์สามเพื่อนไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคืนชีพให้เพื่อนใหม่ได้นะครับ โอ้ศัตรูศัตรูข้างหน้า โอเคได้ปืนแล้ว โอ้สองตัว โอเคตายหนึ่งตัวครับโอ้โห ทำไมผมเก่งจังเลย เก็บไปสองตัวทีเดียวเลยนะครับอุ้ยตัวหนึ่งวิ่งไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บศพเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว กระตุกอย่ากระตุก เหมือนมันใช้โปรนะครับผมดูทรงแล้วมันน่าจะใช้โปรนะครับท่านผู้ชม มันใช้โปรเนี่ยมันขยับไปไหนมาไหนมันก็จะกระตุกไปด้วยครับ มันคือปืนอะไร โอ้มีเกาะอีกอื้อหือ ไอ้นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตหนีก่อนนะครับขออนุญาตหนีก่อนนะครับ ขออนุญาตหนีก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้วจะตายจะตาย หนีระเบิดก่อนนะครับ จะตายอีกแล้ว ขออนุญาตเอาตัวรอดแป๊บนึงครับ มันไล่ผมมามันไล่ผมอยู่ ขออนุญาตหนีนะครับทงมันไล่ผมอยู่ วิ่งอย่างเดียวแล้ว <laughs> กระโดดอย่างเดียว กระโดดหนีอย่างเดียว ไหนอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย มันจะหนีไม่ได้ โอ้ย แม่งเอ้ย ท่านผู้ชมครับ จังหวะหันน่ะ จังหวะหันน่ะ โอ้ มาเจอกันอีกแล้วครับผม <laughs> เอ้ย ตายบ่อยเหลือเกินนะผมเนี่ย ถือว่าตามเมื่อกี้นี้เราก็สามารถฆ่าคนได้นะครับผม พอฆ่าคนได้อยู่นะครับ ก็ถือยังไม่กากเกินไปเนาะเรา อีกอย่างหนึ่งเราตัวเปล่าด้วยข้าวของชุดกงชุดเกราะก็ไม่ค่อยจะมีนะครับผม มีแต่ปืนโซโล่โง่ๆตัวอันนึงนะครับ เวลไม่ถึงร้อยเลย มีอะไรครับผมไม่มีเลย ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยเสียดาย เจ็บอีก อื้อหือ ชีวิต กินเห็ดดีกว่า ขออย่าเพิ่งมีใครมายิงผมนะตอนนี้ เพราะว่า ผมไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว ดูบ้านหลังนี้สิ มีอาวุธไหม ตรงนี้ผมยังไม่เคยมานะ ทุกคน โอ้กระเป๋า ปืน เยอะอยู่ โอเค ทุกคนอาวุธเยอะอยู่ครับ ขอใช้ปืนยิงระยะไกลก่อนเนาะ เพราะว่าเรามันอันตราย อาวุธมันจะโผล่มาตอนไหนด้วย ใช้ปืนลูกซองออโต้ไม่ได้ ระยะไกลมันไม่ได้ผลครับ จุดกำเนิดก็อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว ขอออกจากจุดนี้ก่อน โอ้ย มีอะไรไหม ไม่มีใครนะครับผม โอเค ฟาร์มของกันครับ ถ้าปืนไรเฟิลถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่เก็บ นี่ได้เลเซอร์แล้ว เลเซอร์ในของโปรดผมเลยครับ อืม เพื่อน มาไงเพื่อน ตามเพื่อน เอ่อ หมายเลขอะไร หมายเลขสองแล้วกันเนาะ เพื่อนหมายเลขสองอยู่ข้างบนนู้นนั่นน่ะ ตามไปครับ ตามไป เฮ้ยเพื่อนหมายเลขสองอยู่นอกวง มาหมายเลขสี่ตามมา หมายเลขสี่หรือเปล่าเมื่อกี้นี้อ๋อใช่เออหมายเลขสี่ มัน สองชื่อเลยเหรอ ไม่ชื่อมัน เหมือนกันเลยหมายเลขสองหมายเลขสี่ คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย หรือแค่ใช้แบบ ใช้ ใช้ชื่อเหมือนกัน แต่ตัวละครเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่รู้ด้วยว่า ตกลงแล้วมันสามารถ โซโล่ตัวละครเดียวกันได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ใช้ชื่อเดียวกันได้ด้วยหรือเปล่า เจอคนนะครับโอ้โหเดี๋ยว คนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน ผมหลบก่อน อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านคนหนึ่งเมื่อกี้เห็นวิ่งไปนะครับ ติดอีก ผมขอวิ่งอ้อมหลังนะ เมื่อกี้เห็นคนละแต่จะไม่ไปยังไม่ไปเก็บนะ โอ้โหเย็ดขี้ มันมีเกราะ มันมีเกราะครับเมื่อกี้ อืม อืมอืมอืม เฮ้ยเพื่อน โอ้ยกระตุก อะไรนักหนาวะเนี่ย
ห้าหกหน่อย
อืมกระตุกครับท่านผู้ชม
หน่อย
อืมอืมอืม โอ้ย ตายเบิดครับ นี่คือสถิติที่ผมทำได้นะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ